ขอกราบนอบน้อม เบื้องพระบาทองค์พระศาสดา พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ขอกราบนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย ดังครูบาอาจารย์ อรหันต์ทั้ง 28 พระองค์ น้อมถึงพุทธบารมีพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐผู้เลิศด้วยปัญญา น้อมถึงพระคุณเจ้าพระสังกัจจาย ผู้มีอารมณ์สุขุมนุ่มลึก ด้วยสมาธิมหายาน น้อมถึงพุทธบารมีพระคุณเจ้ากุมารกัสสปะ อัทรถวาจาเป็นเลิศด้วยการแสดงธรรม น้อมถึงเพื่อนสหธรรมิก ผู้ห่มผ้ากาสาวพัส ผู้เพียรปฏิบัติให้ถึงฝั่งแห่งอริยสัจผู้แสวงหาความพ้นจากทุกข์ผู้เพียรในอริยสัจธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ในค่ำคืนนี้ จะได้ขอนำเรื่องวิปัสสนาญาณคืออะไรมีอะไรบ้าง คำว่าวิปัสสนา นั่นคือสภาวะที่รู้แจ้ง เห็นแจ้งตามเป็นจริง วันนี้จะได้น้อมนำวิปัสสนาญาณ 9 ประการ มาบอกกล่าว
สาธุ
มาสนทนา เพื่อให้เป็นพลังแห่งสติปัญญา ในการเรียนรู้ สภาพธรรมตามความเป็นจริง วิปัสสนาญาณข้อที่ 1 นั่นก็คือ อุทธัพพยญาณ หรืออุทธัพพยานุปัสสนาญาณ อุทธัพนี่คือการเกิดการเห็นการเกิดดับ นุปัสสนาคือการตามพิจารณาโดยถ่องแท้ ตามความเป็นจริงมีสติตามพิจารณาระลึกถึง ในเบญจขันธ์ จุดปักหลักใหญ่ของวิปัสสนาญาณนี่ก็คือขันธ์ห้านะ
ครับ
เราต้องทราบกองขันธ์ห้าต้องแยกขันธ์ห้าให้ได้ก่อน อ่านว่ากายอันนี้กายหยาบอันนี้ มีรูปที่เป็นดินน้ำลมไฟจับต้องได้ แล้วก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณส่วนที่เป็นนามธรรมอีกสี่รวมกันเป็นเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้า ให้แยกขันธ์ห้านี้ออกเป็นกองกอง อย่าให้รวมเป็นตัวตนบุคคลเราเขา นี่ก็หนึ่งขันธ์นี่ก็หนึ่งขันธ์ที่เป็นกองรูป จะหยาบจะละเอียดปราณีตแล้วแต่บุญวาสนาที่สั่งสมมา ในรูปนี้มีนามธรรมอีก4อย่างนั่นก็คือ เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆอุเบกขา สัญญา ความจำได้หมายรู้ สังขารความปรุงแต่งทั้งกุศลอกุศล และวิญญาณความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีชื่อทั้งหมดทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณทางหูก็เรียกโสตวิญญาณ จมูกฆานวิญญาณ ลิ้นรสวิญญาณคือรส กายก็โผฏฐัพพะ ดังนั้นขันธ์ห้านี่ ไม่ใช่เราพอเราแยกออกเป็นกองกองนี่ ในเบื้องต้น ญาณที่จะเกิดขึ้นที่เราจะพิจารณานั่นก็คือ อุทธัพพยญาณ หรืออุทธัพพยานุปัสสนาญาณ ญาณที่เห็นเบญจขันธ์ ขันธ์ห้าที่เราแยกออกเป็นกองนี่ เห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า เดี๋ยวความคิดเกิด เดี๋ยวเวทนาเกิดสุขเกิดเดี๋ยวสังขารเกิดเดี๋ยวสัญญาจำได้ไหมรู้มา เดี๋ยววิญญาณได้ยินทางหูตอนนี้ เดี๋ยวตาเห็นรูป ขันธ์ห้านี่พอแยกออกเป็นส่วนๆแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มิใช่เราไม่ใช่เขา มีผัสสะมีการกระทบทางตา จิตวิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่ ญาณในเบื้องต้น ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า กองรูปกองนาม ขันธ์ทั้งห้าเป็นจากขันธ์นี้ มีการเกิดดับเป็นปกติอยู่เป็นประจำ เข้าไปเห็นให้ได้ อย่าให้มีการสืบต่ออย่าให้มีเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นบุคคลตัวตนเราเขา แม้แต่นั่งอยู่ขณะนี้เนี่ย จิตทางหูวิญญาณทางหูที่ได้ยินนี่ก็เกิด พอเสียงดับก็ไปเกิดทางใจปรุงต่อเป็นสังขารต่อ ดังนั้น วิปัสสนาญาณในเบื้องต้นข้อที่หนึ่ง ก็คือ อุทธัพพยญาณหรืออุทธัพพยานุปัสสนาญาณ ในอภิธรรมมัตถสังคหะ จะเรียกว่า สัมมสนญาณ พอจะแยกได้แล้วนะ พอจะเห็นแล้วนะเข้าใจเนาะ
ครับได้ครับพระอาจารย์
พระคุณเจ้าที่ได้เพียรบวชศึกษา ต้อง ไปแยก เป็นขันธ์เป็นรูปเป็นนามออกให้ชัดเจน เมื่อ เห็นการเกิดดับของเบญจขันธ์ของขันธ์ห้าแล้ว อันนี้คือเบื้องต้นนะ ในทางปฏิบัติก็คือเห็นเวทนาดับ ที่หลวงพ่อถาม ผมเมื่อวันก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
อันนั้นแหละคือเห็นขันธ์ห้า เกิดดับ แต่เห็นเวทนาไงเมื่อเห็นหนึ่งตัวคือเห็นเวทนา อีกที่เหลือก็มีค่าเท่ากัน ก็เกิดดับเหมือนกัน
ครับ
แต่เวทนามันจะชัดเจนกว่าในห้วงแห่งสมาธิที่เรานั่งมันจะปวดแสบปวดร้อน เมื่อเห็นตรงนั้นชัดเจนด้วยจิตในสมาธิเขาจะมีสภาพจำ ทางหูนี่เสียงรถนี่ก็เกิดดับเกิดดับ อันนี้มันไม่ปวดแสบปวดร้อนไงแต่มันก็ดับเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อเราจับได้ว่าเวทนาที่เจ็บปวดเวลานั่งสมาธิมันดับได้ เห็นได้ด้วยสติและปัญญาเข้าใจในกระบวนการแห่งการดับ นั่นก็คือเห็นขันธ์ห้าเกิดดับคือญาณที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว อาจจะอ่อน
ครับ
ๆให้เพียรมากๆเห็นได้หลายรอบ บ่อยเข้าบ่อยเข้าพิจารณาเข้า ดังนั้นญาณที่หนึ่งก็คือ เห็นเบญจขันธ์เห็นขันธ์ห้านี้เกิดดับ เรียกว่าอุทธัพพยญาณ เกิดแล้วนะญาณที่สองของวิปัสสนา นั่นก็คือภังคญาณ หรือ ภังคนุปัสสนาญาณ ภังคะแปลว่าดับไป เมื่อกี้เห็นเบญจขันธ์เกิดดับ ทีนี้พอเห็นเกิดดับทีเข้าทีเข้าอินทรีย์แก่กล้า จะพิจารณาเห็นฝ่ายดับอย่างเดียว ทุกอย่าง เสมอกันด้วยความดับ ธรรมะข้อนี้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ไปนั่งที่ประเทศอินเดียที่ทำให้คสถูป พอจิตสงบแล้วผุดขึ้นมาเอกธรรมโมเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ พิจารณาเห็นความดับโดยฝ่ายเดียวสุขก็ดับทุกข์ก็ดับ หรือเอาเป็นหยาบๆนะคนดีก็ตายคนชั่วก็ตายคำว่าดับ ทุกอย่างนี้ดับเกิดมาเพื่อดับ สังขารต่างๆที่มีใจครองและไม่มีใจครอง ก็เพื่อเสื่อมสลายไปทั้งนั้นใช่ไหม
ครับผม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเกิดก่อนเราก็ดับกันหมดแล้ว แม้แต่ตัวเราเนี่ย หรือสังขารที่เป็นนามธรรมความคิดเราเนี่ยมีเกิดดับตลอดเวลา เกิดมาเพื่อดับ ภังคญาณ นุปัสสนาคือตามพินิจพิจารณาเห็นด้วยปัญญาอย่างชัดเจน ว่าขันธ์ห้านี่ มีการดับอยู่ตลอดเวลา จุดปักหลักใหญ่คือขันธ์ห้านะคือเบญจขันธ์เห็นไหม ที่พระศาสดาทรงแสดงใน กับสาวกทั้งหลายเป็นส่วนมากที่เราทำวัดเช้านะ ก็คือแสดงเรื่องขันธ์ห้านี่แหละเป็นหลัก ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ภังคญาณ คือญาณที่สอง ญาณที่สามก็จะเกิดขึ้นต่อไปอีก นั่นก็คือภยภูปัฏฐานญาณ ภยะนี่คือภัย เห็นภัยในขันธ์ห้าแล้วทีนี้ เห็นการเกิดดับในญาณแรก ญาณที่สองเห็นดับโดยฝ่ายเดียว เพราะมีการเกิดดับเพราะมีการดับก็เลยเห็นภัยในสังขารทุกอย่างเกิดมาเพื่อตาย เกิดมาเพื่อแก่เจ็บตาย ญาณที่เห็นขันธ์ห้า ว่าเป็นภัย เมื่อเห็นว่าเป็นภัยมันก็ไม่ยินดีในการเกิดแล้วทีนี้ ปัญญาก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นวางลงปลงได้ ญาณที่สาม ญาณที่เห็นภัยในเบญจขันธ์คือขันธ์ห้า ต่อไป ญาณที่สี่ในวิปัสสนานั่นก็คือ อาทีนวญาณ อาทีนวานุปัสสนาญาณก็ได้ เมื่อเห็นภัยในเบญจขันธ์ อาทีนวะก็คือเห็นโทษทีนี้ เมื่อกี้เห็นภัยเกิดความน่ากลัว เมื่อเห็นภัยแล้วก็เห็นโทษย้ำลงไปอีก โทษของการเกิดดับ โทษของขันธ์ห้าไม่ยินดีในขันธ์ห้าแล้วทีนี้พิจารณาแล้ว เห็นไหมขันธ์อย่างเดียวขันธ์เราด้วยนะไม่ใช่ขันธ์คนอื่น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือเห็นโทษในขันธ์ห้าเห็นว่าเป็นทุกข์ตื่นเช้ามาต้องบริหารใช่ไหมล้างหน้าล้างตา สักพักก็หิวออกบิณฑบาต ไปบิณฑบาตมาก็เพื่อมาดับทุกข์ แล้วก็ดับไม่ได้จริงก็เพื่อแค่บรรเทา สายบ่ายเย็นมาพรุ่งนี้มาก็ทุกข์ขึ้นอีกหิวอีก เมื่อฉันอิ่มก็ต้องเกิดเวทนาขึ้นอีกมีแต่ทุกข์เท่านั้นเลย ผมก็ต้องปลง ฟันต่างๆผมขนเล็บฟันหนังกรรมฐานห้าเมื่อเราบวชนั่นแหละ ว่าเป็นทุกข์ คือเห็นโทษของขันธ์ห้า อาทีนวญาณ ญาณต่อไป ของวิปัสสนาคือญาณที่ห้า เมื่อเห็นโทษในเบญจขันธ์แล้ว นิพพิทาญาณก็จะเกิดขึ้น นิพพิทานุปัสสนาญาณ อันนี้คือความเบื่อหน่าย เห็นไหมเห็นภัยเห็นโทษแล้วเกิดความเบื่อหน่าย หรือในภาษาวิปัสสนาเขาเรียกว่าญาณม้วนเสือ เกิดความเบื่อหน่ายแล้วทีนี้ ไม่ได้ยินดีเมื่อไม่ยินดีมันก็ไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดสุข นิพพิทาญาณ เกิดความเบื่อหน่ายใน กองรูปกองขันธ์ว่าเป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาอย่างแก่กล้าโดยลำดับญาณแล้วอินทรีย์ก็จะ แก่กล้าเพิ่มมากขึ้น ญาณที่6ก็จะเกิดทีนี้ มุญจิตุกรรม ยตาญาณ มุญจิตุกรรมยตาญาณ คือญาณที่จะ ออกจากสิ่งนี้ เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว อยากจะหาทางให้พ้นจากตรงนี้ไปอยากออกจากสิ่งนี้ญาณที่6มุญจิตุกรรมยตานุปัสสนาญาณก็ได้คือการพิจารณาตามญาณที่อยากพ้นไปจากขันธ์ห้าว่าเป็นทุกข์เนี่ยที่เราเห็นภัยเห็นโทษเกิดความเบื่อหน่ายแล้วนี่ ก็จะไปสู่ญาณที่7ปฏิสังขา นุปัสสนาญาณเป็นการรวมเอา เบญจขันธ์ขันธ์ห้านี้ เข้าไป ปฏิสังขาก็คือพิจารณาน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์ทีนี้ย้ำเข้าไปอีก ขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มิใช่ตัวตน จะย้ำในไตรลักษณ์ในทีนี้ที่พระศาสดาทรงแสดงบุคคลใดเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็คือขันธ์ห้านี่ ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์มิใช่ตัวตนเขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงคือแต่ก่อนนี่เราหลงยึดในขันธ์ห้าพอมาเห็นไตรลักษณ์แล้วเราจะเหนื่อยหน่ายทีนี้ เขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละ เป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดปฏิสังขา นุปัสสนาญาณปฏิสังขาญาณคือ รวมเอา ขันธ์ห้าไปพิจารณาสู่ไตรลักษณ์ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์พิจารณาเลยไม่เที่ยงเป็นทุกข์มิใช่ตัวตนที่เราจะบังคับได้พิจารณาต่อไปอีกญาณที่8ญาณที่8นี้เรียกว่า สังขารุเปกขาญาณ หรือสังขารุเปกขานุปัสสนาญาณ เมื่อพิจารณาผ่านกระบวนการไตรลักษณ์แล้ว ก็จะเกิดการวางเฉยในสังขาร พอมาถึงตรงนี้ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย มีการวางเฉยเสียได้ ในโรคในภายในเวทนาในความเจ็บป่วยทั้งเราทั้งเขา โอ้เป็นสุขยิ่งนัก สักแต่ว่าแล้วทีนี้ใครจะว่าอะไรสิ่งใดเข้าใจทั้งหมดเลย คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายเห็นทุกกระบวนการที่ผ่านมาแต่ละขั้นแต่ละขั้นละเอียดมากพระปัญญาของพระศาสดาแสดงญาณนี้ไว้ สังขารุเปกขาญาณวางเฉยในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี ไม่สุขไม่ทุกข์สักแต่ว่า ก็จะน้อมเข้าไปสู่ญาณที่9นั่นก็คือ สัจจานุโลมิกญาณคือญาณที่น้อมพิจารณาเข้าไปสู่อริยสัจ น้อมเข้าไปสู่สัจจะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อะไรคือทุกข์ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่เริ่มจากญาณที่หนึ่งที่พิจารณานั่นแหละ เห็นขันธ์ห้าเกิดดับ เห็นความดับของขันธ์ห้า เห็นภัยความน่ากลัว เห็นโทษอาทินวะ เกิดความเบื่อหน่าย คือนิพพิทา อยากจะออกจากขันธ์ห้าอยากพ้นไปจากตรงนั้น ปฏิสังขาญาณพิจารณาในไตรลักษณ์ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ สังขารุเปกขาญาณด้วยนิพพิทาในความเบื่อหน่าย มีการสืบต่ออยู่ก็จะมีความอุเบกขาวางใจในสังขารจนกระทั่ง เกิดสัจจานุโลมิกญาณ คือญาณที่น้อมเข้าสู่อริยสัจ เมื่อเข้าสู่อริยสัจและพิจารณาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคก็คือหนทางที่พิจารณาโดยผ่านมา ก็จะเกิดโคตรภูญาณ คือญาณที่จะพาข้ามโคตรจากโคตรปุถุชน เป็นญาณที่เกิดโดยกึ่งกลางเข้าไปสู่อริยชน ภูมิแห่งปุถุชนเข้าไปสู่ภูมิของอริยชน คือโคตรภูมิญาณเนี่ยจะขั้นระหว่างกลางจิตก็จะน้อมเข้าไปสู่ มรรคญาณผลญาณการเป็นพระอริยเจ้าในเบื้องต้นนั่นคือพระโสดาบัน สักกายทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น อย่างชัดเจน คือ เห็นว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เราเราไม่มีในขันธ์ห้า เพราะขบวนการญาณทั้ง9อย่างนั้นละเอียดมาก ในการพิจารณาย้ำแล้วย้ำอีก เห็นขันธ์ห้าเกิดดับเห็นขันธ์ห้าดับโดยฝ่ายเดียว เห็นภัยในขันธ์ห้าเห็นโทษในขันธ์ห้า นิพพิทาเบื่อหน่ายอยากออกจากขันธ์ห้ารวมเข้าขันธ์ห้าเข้าสู่ไตรลักษณ์ยกขึ้นสู่ สังขารุเปกขาญาณ น้อมเข้าสู่สัจจานุโลมิกญาณ ถึงอริยสัจทั้งสี่เกิดโคตรภูญาณข้ามจากโคตรปุถุชนเข้าสู่อริยชน มรรคญาณ เกิดขึ้น ในความเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ขั้นที่หนึ่ง อันนี้คือความละเอียดในพระปัญญาคุณแห่งพระศาสดา เมื่อมาถึงตรงนี้สักกายทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เห็นแน่นอนว่ากายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กาย ทั้งกายเราและกายบุคคลอื่น ผ่านมา9ขั้นตอนนี้ละเอียดมาก และ วิจิกิจฉาก็จะไม่เกิดขึ้นความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนก็จะไม่มีเพราะเราได้กระทำเป็นขั้นเป็นตอนมา เห็นเวทนาดับเกิดความเบื่อหน่ายรายละเอียดมาก เมื่อสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ไม่มีแล้วศีลพัตตปรามาส ก็จะไม่มีเพราะกระบวนการที่เราพิจารณาผ่านมานี้ไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่การถือวัดอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นกระบวนการทางปัญญาที่พิจารณาตามลำดับเป็น step step มาเป็น level level มาจากเบื้องต้น อุทธัพพยญาณจนมาถึงสัจจานุโลมิกญาณละเอียดมาก ก็จะคลายสงสัยได้ เข้าใจได้ ความที่อยากจะมาเกิดอีกก็จะไม่มีความเป็นพระอริยเจ้าก็จะเกิดขึ้น อันนี้คือส่วนของ ญาณปัญญา ความแก่กล้าทางปัญญาที่เห็นสภาพธรรมตามเป็นจริงล้วนๆส่วนกำลังของสมาธิจะมีมากน้อยแค่ไหนก็น้อมเป็นกำลังในการพิจารณานี้ญาณทั้ง9นี้ นะหลวงพ่อพระคุณเจ้า อันนี้คือเรื่องของวิปัสสนาญาณ ให้พิจารณาตามนี้อันนี้คือหนทางที่พ่อวางไว้ จึงขออนุโมทนา ที่ได้แสดงในค่ำคืนนี้ ก็เป็นครั้งแรก
ถูกครับ
ตั้งแต่ได้บวชประพฤติปฏิบัติมา ประมวลผลนำมาแสดง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นไปตามทางสายกลางที่เรียบง่าย ค่อยเพียรค่อยทำ ไม่ได้ทำให้ได้ในวันหนึ่งวันเดียว หล่อหลอมให้เป็นหนึ่งในข้อปฏิบัติอันงดงามทำให้ต่อเนื่อง จรณะ15ที่ได้แสดงแล้วข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดดังที่กล่าวมาศีลอันเป็นความสมบูรณ์บริบูรณ์อันเป็นการสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือทางสายกลางที่เราเดินเพื่อจะมาให้เห็นญาณตรงนี้ดังนั้นแล้ว
ถูกครับ
ดังที่กล่าวมาก็ขอด้วย พุทธบารมีแห่งองค์พระศาสดา ถึงพระธรรมและพระสงฆ์ประสงค์ให้เพื่อนสัตธรรมิกและพุทธบริษัทผู้เพียรพระธรรมในพระพุทธศาสนานี้ ได้เกิดญาณปัญญาดังที่กล่าวมา ไม่มากก็น้อย หากเกิดน้อยก็บำเพ็ญให้แก่กล้าด้วยอินทรีย์ จนถึงญาณปัญญาครบสมบูรณ์ทุกประการ จนได้เป็นลูกของพ่ออย่างแท้จริงนั่นคือ ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าในพระพุทธศาสนาอนุโมทนา
สาธุครับอาจารย์
สำหรับธรรมะที่ได้ สาธยายในค่ำคืนนี้ หากมีสิ่งใดผิดพลาดในพระธรรม ก็กราบขอขมาอภัยต่อองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขมาอภัยต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ครูบาอาจารย์องค์อรหันต์ทั้งหลาย โดยข้าพเจ้า สาวกแดนสุวรรณภูมิ ในภูมิชาตินี้ ยังเป็นผู้ด้อยด้วยปัญญายังเป็นผู้ด้อยด้วยพระธรรมแต่ ในใจนั้น เปี่ยมล้นด้วยความปรารถนาดีที่จะเพียรกระทำแห่งตน และ นำพาเพื่อนสาธมิกเดินไปพร้อมๆกันเพื่อให้ถึงพ่อ ในพระธรรมอันสูงสุด ดังนั้นสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลถูกต้องและดีงาม ขอน้อมถวายบูชาเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ขอน้อมบูชาแห่งพระธรรมคือแม่ ที่ประเสริฐเลิศล้ำน้อมบูชาพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายดังครูบาอาจารย์อรหันต์ทั้ง28พระองค์ที่ได้มาสอนสั่ง กุศลนี้เพียรเกิดถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์และเพื่อนสาธมิกผู้เพียรประพฤติและปฏิบัติถึงพุทธบริษัททั้งหลายเจริญด้วยวิปัสสนาญาณทั้ง9ประการถึง16ประการได้ข้ามจากภูมิของปุถุชนเข้าถึงอริยชนให้ได้ทุกประการทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ
วันนี้ได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์และทำให้รู้สังขารจริงๆเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับหลวงพ่อละเอียดไหม
ละเอียดมากทำให้รู้เลยว่าสังขาร บางทีมันก็ทุกคนบางคนก็หลงในสังขารของตัวตนว่าดี
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันแขวงด้วย